เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อย่างเช่นนะคำว่า to เนี่ย อาจจะต้องเราอาจจะเจอคำนี้บ่อยๆมาก เอ่อ ยกตัวอย่างอะไรดี I I skip class to play basketball แปลว่าอะไร ฉันเนี่ย skip นะคะ skip ก็คือโดดเรียนนะคะ โดดคลาสโดดเรียน เพื่อที่จะเพื่อที่จะไปเล่นบาสเกตบอลนะคะ ไปเล่นบาสนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นจุดประสงค์ของการกระทำหนึ่งอะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ย ต้องตอบข้อสามนะคะ I fell asleep watching the movie Frozen ก็คือฉันเนี่ยหลับนะคะ โดยขณะที่กำลังดูหนังเรื่อง Frozen อยู่นะคะ ตอบข้อสามค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างเนี้ย รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ก่อนใครเลยนะคะ